โบ๊ะป่าน่าจะยืนน่าจะยืนกับยีน่านะเขาว่า
กินกินพื้นที่เยอะจัด สลับครับสลับ
<laughs> เราเล่นเทนเป็นไหมเนี่ย
เอ้ยไบโอไบโอมี skin จีนด้วยเหรอ
มี เนี่ย skin skin ห้า skin ห้าสิบบาทอ่ะ แล้วเป็นห้าสิบบาทที่คนอื่นเขาให้มาด้วยอีกทีหนึ่งนะ
ไบโออะ อร่อย
โอยโอน skin ฟรี
อืม
เขาโคตรดวงดีอ่ะการเปิดกล่องเลยได้รู้ป่ะ
โอ้ยเจ็บนะ
แต่แต่ถ้าไอ้สุ่มตรงล้อไอ้พวกสุ่มแบบสุ่ม skin มิตตี้อะไรเงี้ย skin สี่สี่ห้าพันอะไรเงี้ยก็คือเหมากระดานอ่ะ
แล้วพวก <laughs> โอ้ไม่ได้ set item เลยประเด็นนะมัวแต่เลือก skin
โอ้ไม่ไหววะ ไม่ไหวนะ เอาไปเซตในเกมเอาก็ได้โอ้แค่ item มา
ต้องเผื่อเผื่อเผื่อเขาเล่นโฮลี่ทันเดอร์เผื่อเป็นไวโอโฮลี่ทันเดอร์
ก็เหนื่อยวะ จะเอาใครเล่นน่ะใครเขาเล่นกันนะเดี๋ยวนี้โฮลิเทนเดอร์อ่ะเขาก็เอารวยกันมาทั้งนั้นแหละ
เอา
เผื่อเล่นไวโอนกจิบทำไงอะ
เออ
เอา
พูดอย่างนี้ไม่บอกไป ไม่ไหววะเหนื่อยละ
ตอนนี้ดับแดงเท่านั้น เก็บ
ดับแดงน่าเล่นนะเกมเนี้ย
ใช่ ตามเมื่อกี้เอามานัว
ว่า เกมนี้ออกมาเน้นยืนเลยนะ
ดาเมจต้องแดง
ไม่งั้นไม่ไหววะ เดี๋ยวรอเลี้ยวซะด้วย
ไวโอ full damage ครับจังหวะเนี้ยโคตรตึงบอกเลย เออ เอเดนดอเอเดนดอเลนวะ
เอ้าก็บอกอยู่เอเลนดอร์เลนโบท
ครับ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 
ป่า ทำไมไม่เชื่อกันน่ะ เอ้าบิงแล้วนี้ อย่าไปทะอย่าไปเล่นกับมันเยอะอย่าไปเล่นกับมันเยอะเรา damage ไม่พอ
เอาเหรอโอเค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 
damage เรามันไม่พอไม่ใช่คิกซี่เว้ยเป็นเล่นบอนนี่
บนนี้
แต่บอลนะ
<laughs> ประเด็นคือผมบวกผมบวกผมบวกหมดไง
ไม่ใช่ดูจีเอ็มก็ใจเย็น
ไอเองมันไม่ใช่ไดคอม มันมันคอนกันแล้ว
ไวโอ
เองมันยืนบวกแบบนั้นมันไม่ได้
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย first blood มึงเรียบร้อยบอกเลยช็อตเนี้ย ปั๊ม
ไบโอเอาให้
บอกให้
มันตัวมันแพ้อยู่แล้วหยิบมา ถ้าโลก็กลับบ้านไปรีเรียกครับ
ไม่สี่อะ
บอกใครครับ
ครับ
ไม่กลับครับ
บอกโลเนี่ย
ผมไม่กลับครับผมไม่ใช่เป็ดครับ
จบบนนะ
ผมไม่ได้ไม่กลับครับผมไม่ใช่เป็ดครับ
ดิติ๊กเตอร์ก็ขึ้นนะ ใครขโมยหิวหลังป้อมครับอย่าให้รู้นะ
พื้นที่ พื้นที่สองร้อยกว่าไอ้เหี้ยหมดเลยอ่ะโอ้โหกูต้อง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอาเราเลย
กูต้องซื้อ iPhone หนึ่งเทปะเนี่ย
ก็แบบนี้แหละ
บนสามอะ ไม่บนสองให้บิ๊กเตอร์อยู่นี่พอ
โทษทีครับพอดีพี่ใช้ iPhone สิบเจ็ดครับน้อง
กำลังไป
บนเยอะนะ
สี่ยัง
เราเรียกไปบนนะ
แบบพี่ ไม่สี่อะ ผมมาผมมา
เอาเอาพวกนี้เอาพวกนี้เอาพวกจุดนี้โอ้เดินไปไหนล่ะพี่คะ
เฮ้ยดูหน่อยดูหน่อย
เดินเลยไปไหน
รอดิรอดิ เอ้ยเทนเทนหลังหลังหลังที่หายละ โดนเยอะจัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยจ้ากูนึกว่าเล่น
โอ้ย
ยังไง
กอเลียสไอ้สัส
ไอ้ที่ลองเยี่ยวนั่นน่ะไอ้สัตว์แรงจัด ไอ้เหี้ย
ไม่แรงก็แปลกแล้วครับไปยืนกองกันสแต็กมันระเบิดนะ
โอ้ยไอ้ที่ไม่
รู้อยู่ครับรู้อยู่ครับ
โนเช็คนะ
โดนลิกเตอร์งานแต่เมื่อกี้ มันโดนหลอดเลี้ยวเลย
ใช่
เออ
ไอ้น้อง
เป็นแก๊สโรเดียเขา
late game แล้วไหวชิว
ไป
ต้องรอ late อีกแล้ว
เองก็แบบเมื่อกี้ไม่ได้ ใจเย็นๆบอกแล้วว่าใจเย็น
late game แล้วไหวชิวน้องเกม
เกมก็ให้ไม่ได้ลำไปก่อน กลางอีกแล้วปล่อยไหม
ๆไอ
มันลำหลบนั้น
เอ็งผลักมันมาเอ็งผลักมันมาทำไม โอ้โห
ผมมาอยู่อ่ะ
เอ้ยเลือดมีอยู่ข้อเดียวผลักมันมาดีมันไม่มีล้างเมื่อกี้
ลืมตัวไปหน่อย
เออน้ำตาจะไหล ขอแชร์ได้ไหมครับ
เรียบร้อยข้างล่างโดนปิด
ไม่ได้ปะ อืม หมดสกิล ผ่านละ
เป็นเจเจเจเราแล้ว
ตีดาร์กอยู่เหรอ
ไม่ไม่
ไปยืนแบบแล้วก็เอ็นดอร์ไหวแล้วนะ
ปิดว้า อืมหนุ่มเด็ดดี โอ้ลิกเตอร์มา
โอ้ยเราต้องไปแล้วลิเตอร์
ได้เลย
มันจะลองงานผมเลย
ขึ้นไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
บาบออย่ามายุนะ เอามัวหมดนะ เฮ้ยต้องข้างบนแค่ไหนหมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้ผมก็ผมได้
กำลังขึ้นเราเรียกขึ้น เทนถ่ายแล้ว
พี่กลับพี่กลับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อีกโบะมาโบะมาถอยมาถอยถอยถอย
โอเค ถอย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 
ไม่ได้
โอ้โดนโบโอ้เรียบร้อยเลย
ออกไม่ได้เออ มันเกี่ยวอ่ะ
จบอยู่นะ เดี๋ยวเดินหลุดพุ่ม
กลาง
อยู่ในพุ่มอ่ะอยู่ในหลุดพุ่ม
กลางคลิปเข้านะ
อืม อ่าไม่ไหวว่ะ
ใจเย็นรอ damage ไบโอก่อน ไบโอพี่สิงไบโอลัง
เปี้ยง ใช่
ก่อน
ไปดีไปไปไปดีเลยไปดีเลยรีบไปเลย แล้วเดี๋ยววันนี้นะ
ได้ได้ได้
กำลังไปกำลังลงกำลังลงทันไหมวะ
โอ้ย
วิกเตอร์มันเล่นกับเงินเดี๋ยวระวัง
ไม่เตอร์วะ โอ้ไม่ทันอ่ะ
ต่อให้ครับ
ผิว
กะเอาไปสองแล้วก็
ผิวผิวผิว
ติดใบหักไม่ออก
เฮ้ยเฮ้ยเราเราไม่มีใครมาช่วยบนเหรอ ที่หายดีอย่างนี้
โอ้ยเยอะไม่ตายว่ะคุณเลย
เกอร์ฟิกเกอร์โยก ฟิกเกอร์
ไม่ไหว
มันไม่ตาย
โยกเลย อย่างนี้อย่างนี้พังอย่างนี้พังหมดทุกเลนถ้าเดินเนี่ย
อ้าว
มันเล่นดุ
เตอร์คือรอซ้อม
กอเลียนก็บ่อยแบกไม่ไหวครับน้อง
ใจเย็นนะใจเย็น
ตายแล้วปล่อยกลางเขาแตก ใช่ไหมนะ
เธอจะเดินไปทำไมแล้ว
ไอหมี
ข้างล่างอะ ข้างล่างไม่ได้คลิปเข้าไม่ได้คลิปชนครับ
มันล่างเอามันติดล่างเมื่อกี้ลง
ขอโทษพี่
ระวังเราเรียกว่าเราเรียก
ไปปิด แล้วมันเดินขึ้นไม่ได้ครับ
เราปล่อยเล่นตัว ข้างล่างก็ปล่อยชาลอตเล่นไป
ก็ลงไปปิดมันจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้ไม่ลงไปมันก็ไม่ตายนะ
ใช่ครับแต่เลนอื่นพังครับ
อันติอันติ
เอาดีเพื่อนเรามีล็อกขากลัวอะไรอ่ะ โอ้เรียบร้อย ไปแยกย้าย
อืม
แยกย้ายแยกย้ายใส่สะโพก
แยกย้ายครับ การโดนกดครับ
โอ้มันตามไม่หยุดเลยว่ะ
อ่า
เป็นบูได้ปะ
อืม ทนไม่ได้หรอกเดินเดินอยู่
เจอ เจอโบบาลอนเข้าไป ฮีโร่ที่เคยกากมันกลับมาเก่งในวันนี้ เออเออดูมันดูมันเลือดไม่ล้นเลยโอ้โหยังกับฟอเรนติโน่
<laughs> เล่นไม่ลดจริงอ่ะ
มันไม่ได้ปิดเอาลงล่างหน่อยเลย
ข้างหลังโอ้ยมีมามาแต่ตัวเลดๆอ่ะต้องเล่นเลดเกมเลยน้อง
ไปนะ
รอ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 
บอกของ
ทำที่ก่อน
บนคนโดน
ล่างเว็บหนึ่ง
ผมรับ รับล่างให้รับล่างให้
กลางกลางคนหนึ่ง
ผมไม่สนใจ
แยกแยกแยกหน่อยแยกแยกหน่อย โอ้ตังสามพันกับตังสี่พันเราอะไรไปสู้เขาวะเนาะ
ไม่รู้ไปเสียตรงไหน
ก็ได้เสียไฟไฟมังกรนั่นแหละตั้งแต่ไฟแรกนั่นแหละมันยาวแล้วเนี่ย
พอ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 
ต้องรอของยาวเลยเล่นเล่นตัวหลุดเอา เสียหน้าไปนะ
เอาของแล้ว
ตายไปนะเออ
ไม่ไม่
เอา
ดีนะดีแค่เล่นผมกันล่างได้
เอา
ตอนเล่นตัวหลุด
ตี
เดี๋ยว
เอาได้
เอาทางได้ไหม
กลางเปิดนะ
โอ้ไอ้นี่เปิดหน้าก็ใส่อย่างเดียวเลย เป็นล็อกขาปะ
ได้อยู่นะ ไม่ทันนะ มันที่เหมือนกันตอนนี้
ออกไปแล้ว
เขาได้ตัดเลือดละแล้วก็น่าจะแค่นี้นะ
มันตีดาวนะ
โอเคแล้วมาหน่อยมาหน่อย
เอ
พยายามหาเลยใจเย็นนะ
เอาบัว เออ
ตาย
มาอยู่มาอยู่
เอาดะปล่อยเลยในหรือว่ารอก่อน
สองวิสองวิสองวิใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งหยุด
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ไปบนได้แล้วไปบนไปบนไปเลยไปบนไปเลย
เออปล่อยบอลไปไม่มีคนทำบนก็ปล่อยบอลไปเธอมานี่
เราไปกันนะกำลังไปกำลังไป
ชีวิต
ไม่ถึงไป
เพิ่งได้ของสองชิ้น
เราเรียกมีรางไหมนะ
อย่าเสียอย่าเสียอย่าเสีย
เอง ต้องได้โอมิอาร์มหน่อยเอาเอาล่างได้ปะ
อย่าเสียอย่าเสีย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาล่างเอาล่างเอาล่าง
ได้ผมเอาได้ได้
กลางเยอะนะ
กลางสองตัว
มันมีตัวอะไรยุวิ่งอยู่ข้างหลังเลยตะเกียบ
ขอเอา
ใครอะ
แตกแบบนึงเลย
ตัวอะไรอะ
ผมรอเติมกลาง
ไม่รู้
ความ
ป้อมตีนะป้อมตี
เฮ้ยไปรอเลี้ยวมั่วรอเลี้ยวมั่วรอเลี้ยวมั่วสวย
เราเรียกว่าอย่างนี้ก็ บนต่อ
โดนล็อกขานะ
เออบนบนล่อมังกรอ่ะเออเธอเธอไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปข้างล่าง ข้างล่างเปิดเลยไป
อืมโอเค
มามังกรนะ
โอเคครับ
โผล่ล่างสอง เปิดได้อยู่
เอ็กเตอร์เปิดอ่ะ
หน้าทัน
ลิเตอร์มันจะมาวันนี้ไหม
ได้ได้
เปิดอันติละได้ได้
เล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวยืนโซนให้
เอเตอร์ติแล้วไม่ต้องกลัว
เป็นโซนก็ตีช่วยเพื่อนด้วย
ผมผมรีนะผมรีนะ
เอาตีเลย
เออคนเดียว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 โซนแค่โซน
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างไอ้โป๊ะอยู่ข้างล่างเอาบนต่อได้
แค่คำว่าโซน
โซนนี้โซนโซนมังกรไปเรื่อย
หาเงินหาเงินคืนให้ได้เยอะสุดอ่ะ
ลากไปเรื่อย มาแล้วมาเกิดแล้วเกิดแล้ว
เอาแตกอยู่
ขอบูด้วยเอ๊ะเอาบูไปไหนวะ
ไม่ถึงสามสิบ ขอได้ปะบูจะหมดอ่ะ
โอเคโอเค
เข้าไปเอาบูมัน ไล่เล็กกับผมเลยไอริ กลาง อันตรายจัดมืด ล่างมืดจัดเลยระวังแอลขวา
ทำบนด้วยนะ
บนบนออกไปนะ แม่นางแม่นางแม่นาง
ทำไม
เรียกเฉยๆเรียกเฉยๆเรียกเฉยๆเรียกเฉย
ทำไมไม่มีคนอยู่แล้วเห็นแล้วเห็นห้าคนตัว เห็น
เดี๋ยว
ๆถ้า
หมดแหละ
เว็บนั้นเสร็จแบบนะเดี๋ยว
ไม่เรียกเดี๋ยวมันรอคีบเรียกเฉย
ไหนวะ
ผมขึ้นมาเล่นบนให้เรามาเล่นล่างกัน รอแย่งยักษ์
ๆถ้าคุมแมวได้คือจบอะออกเปิดตาก็ได้นะ
อืม ออกอะไรมาออก
ถ้า
เปิดตาใช่ไหม
ออกไปตามมันก็ออกมา
เปิดตาเปิดตาดีกว่าปะ
เข้าดิมึงเข้าเปล่าเอาเปล่าเข้าเปล่าเอาเปล่า
ออกเปิดตามันจะได้เล่นเล่นแม่น้ำ
ถ้าเราผมเข้าไม่ได้เอาละ
เอรันลึกเอรันลึกเอรันลึกอะ
ง่าย เจ็บมาก
ดักดักไว้
เอ้ยเราต้องลงลงลงปิดล่างนะ
ลงล่าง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 
ยีน่าล่างนะยีน่าล่างนะ
ลมลมไม่ได้ขึ้นไฟเขียวก่อนนะโอ้ยแค่เทียนก่อไฟ กูเทียนเม็ดม่วงนี่กูงงเลยเนี่ย
อ๋อ
ไม่น่าอะไรยืนไม่ไหวมันหนุ่ม
เขาเล่นไม่เป็น
เดี๋ยวนี้แทงเขาไม่เล่นก่อไฟนะ
ระวัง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 
เอาเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ได้ครับเรียนไม่ไหวนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยก็ได้ หายไปไม่น่าผม
ฟิกฟิกฟิก
ไปไป
สวยครับ โบโบอันติโบอันติละโบอันติละ
ไปข้างบนข้างบนข้างบน ดูข้างบนหน่อยดูข้างบนหน่อย
เราเล่นบนเล่นบน
บนโดนบนหลักเลย
ไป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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน
รอด
ลิกเตอร์อยู่กิลิกเตอร์อยู่
เพื่อนไปรับอยู่นะถ้าสวนได้ก็สวนนะ ไม่รอเลี้ยว
ส่วนได้ส่วนส่วนได้ส่วน ได้ปะเราเลี้ยว
โอเคตายแล้วตายแล้ว
เราเรื่องเอาเราเรื่องเอาเราเรื่อง
มีรอเลี้ยว
โอ้ย
โอ้ย ลำอยู่นั่นแหละ
ไปไปเอาน้ำนะ
เจ้าดาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบูก่อนเอาบูก่อน ทีมเริ่มมา อึ๊บ
มันอยู่บูนะมันอยู่นี่มีนี่
ไปอยู่ไปอยู่
ไปโซนดักไปเอาไปโซนดัก
เล่นเลยเล่นเลยเปิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยปล่อยดาวบนก็ได้ปล่อยดาวบนก็ได้ใช่ไหม แล้วก็ทำเมล่างเลย
เอา ยิงเขาหลุมเฉยวัด ทำล่างนะเดี๋ยวผมทำล่างไป
ไปบนนี้ โอเค ไปไปบนเลย
เอาสิบเองอันนี้ดาร์กสิบสามนี่อย่าเพิ่งปล่อยก็ได้
เวฟบนเข้านะ
อือฮึ
เอาเลยไปเลย แค่แค่บูพอ เดี๋ยวปล่อยล่างแล้วเอามังกร
ปล่อยล่างไปเล่นมังกรครับ ไปดูมังกรนะ
เอเรนดอร์แล้ว
โบะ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 
เด็ก เอ๊ะ
ไม่เชื่อชิบหาย
พุ่มหน้าพุ่มหน้า
เฮ้ยไม่ตาย
ไม่จะตาย
เฮ้ยเรา เอ้ย ไล่ได้อะไปไปไหลบนไปไหลบนไปไหลบน
บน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 ก่อนบนก่อนมันเอา
เวียหน้าโผล่ล่างแล้วไปไหลบน
เอาลิกเตอร์มาเอาลิกเตอร์มา
ล็อกขาให้แล้วอะ มีอันตีนะ
มาได้แดงแล้วได้แดงแล้ว เอ้ยมันม่วนม่วน
ล็อกขาให้แล้ว
เราเลี้ยวเราเลี้ยวเราเลี้ยวฟรีเฟรม
หมดหมดเราเรียกแล้วเลย
สองวิสองวิ
สแต็กมาเลยส
เฮ้ย
ตีอยู่ตี
แต็กมาเลย
ผมรับ
อยู่ตีอยู่
ยีน่าวับยีน่าวับนะ
รับป้อม
โอ้โอ้โอ้ damage มันน้อยนิด
โอ้โห
เดี๋ยว
คีแม่งไหลป้อม
จริงๆเราเราฝืนเล่นเยอะเกินเราน่าจะไปหาเอามังกรก่อนหรืออันนี้
สวย
พี่เปลี่ยนรองเท้าไหม
มึงตามกูยังไงมึงจะตามกูยังไง อืม
ชาลอตถ้าโดนเยอะปิดเอ้ยถ้าถ้าเข้ากลางไฟปิดไอ้เปลี่ยนรองเท้าเป็นกันซีซีก็ได้ ถ้าเข้ากลางไฟอะนะ โดนซีซีเยอะ
เออแล้วแล้วผมเอาคูลดาวผมคือคูลดาวเอ้ยคูลดาวพอแล้ว
เอาตายแล้วตายแล้วนะเฮ้ย โอ้ damage เธอออกของอะไรเนี่ยโอ้โหตัดเลือด
ไล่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 
อ้าวจะไม่ให้ออกหรือไงเจอเราเรียวอ่ะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ให้ออกนะครับออกออกได้เลยแต่ว่าแต่ว่าของที่อื่นอ่ะเป็น
เออ
damage ได้ไหม เธอไม่มีของ damage
ไม่ได้
ปุ่มสติ๊กไม่มีอะไรอะไร
เลนเลนไม่ได้ทำนะเลนไม่ได้ทำนะ
ไม่ถ้าออกของ damage มันไม่ไหวอะดิ
เดี๋ยวผมทำทำล่างให้เดี๋ยวทำล่างให้เดี๋ยวทำล่าง ส่วนดาว
ต้องต้องกด
ทำเลนก่อนทำเลนก่อน
แข่งอันนี้ก่อนแบบจะได้ของ damage ชิ้นสุดท้ายอะ
เดี๋ยวทำล่าง
แอนดอร์บน
แต่ว่ายังไม่ได้ใช้แสงเลยดิทั้งเกมอะไม่โดนล้วงเลยอะไม่มีใครล้วงเลยอะอยากโดนล้วงเว้ย
ใช่ไงเพราะผมโดนอยู่คนเดียวไงครับคุณ
ก็มันล้วงเขาไม่ถึงอะ มีล็อกขาใครจะล้วงถึง
เอ้ยเอ้ยก๊อตก๊อตก๊อตจะเกิดนะค่อยๆเล่นนะครับ
อ่าเล่นก๊อตอย่างนี้อีกแล้วนะ
เอ้ยล่างล่างล่างไม่ได้ทำสองเวฟอ่ะ
ใช่มันติดอ่ะผมไปไม่ได้อะผมต้องรอพานิชอ่ะ
โอเคเอ้ยลิกเตอร์โผล่ล่างแล้วถ้าจะเล่นคือต้องต้องเล่นเลยอ่ะ
มามามา
ถ้าจะเล่นก็เล่นนะ
ได้เลยใช่ไหม
ก็ไม่โผล่
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย หาเล่น
ไม่เลยได้ไหม
ใช่
เดี๋ยวหน้าก่อน
อีเลนดอร์ไม่ไม่ตายสักทีเว้ย เออ
ดิเตอร์ล่างดิเตอร์ล่าง บ้าน
ขับได้ขับได้ขับได้
จบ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 เลยปะ
จบเลยนะจบไปเลยนะเดี๋ยวไปรับลิเตอร์ให้
เออ กลับกลับคนหนึ่ง เออเธอกลับเธอไหวอยู่ปะ
จบเลยจบเลยเขากลับคนเดียวได้เธอไป
นิกเตอร์กลับละ
พี่พี่ตีบ้านเลยตีบ้านเลย
ไม่กลับ
แต่ครับผู้
ทะเลาะกันด่าเตอร์แน่ไปทำครัวข้างล่าง
ถ้ามันจบได้นะถ้ามันไม่มีคนกลับมาแก
มันจบไม่ได้ตัวไม่อะตัวไม่ใช่ตัวนั้นป้อมถ้าจะทำให้ยีน่าไปทำไวกว่า
ไม่ยีได้มันไม่มา
ตัวเองมันเล่นไป
เมื่อกี้มันมี wave อยู่สอง wave เลยนะข้างล่างอ่ะ เต็มเต็ม wave เลยนะ
ใช่มัน
ใช่สอง wave ก็เมื่อกี้มีอยู่สิบกว่าตัวยืนอยู่อ่ะ
อืม
ดูดิขนาดตัวไม่มี damage นะเนี่ย
โอ้ยเก่งแม่นางเก่งมากเลย แหม